ก็หัวข้อที่เราจะมานั่งพูดกันวันนี้นะคะ ก็คือ อะไรคะ
หัวข้อทำงานยังไงนะครับไม่ให้ปวด โดยถ้ามีอาการปวดแล้วจะแก้ยังไงครับ
อืม
อ่าเย้โอเค ก็คือหลายคนที่นั่งทำงานตอนนี้นะคะ ก็คือยังไงก็ต้องมีอาการปวดไม่มากก็น้อยเนาะเวลาที่นั่งทำงานออฟฟิศเนี่ย หลายคนที่ใช้ชีวิตมาถึงตอนนี้จะต้องเคยปวดหลังมาบ้าง ปวดคอบ่ามาบ้างเนาะทีนี้เนี่ยอยากทราบกันไหมคะว่าทำไมที่เรานั่งนานๆเนี่ยเราถึงปวดได้
ครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเกริ่น ใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดแล้วคนไม่ค่อยแบบคิดถึงกันก็คือเวลาทำงานครับ นั่งทำงานนานๆไม่ว่าเราจะนั่งท่าไหนยังไงเราก็มีอาการปวดได้ครับ โดยห้ามปกติเราจะห้ามนั่งเกินหนึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าการที่นั่งนานๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อต้องทำงานหนักมากขึ้นจนเกิดการอักเสบได้ครับ สองนะครับก็คือท่านั่งที่ไม่ถูกต้อง ทุกคนแบบนั่งชอบนั่งเป็นไขว่ห้างเนาะไม่ก็นั่งพวกไหล่ห่อคอยื่นมันจะทำให้แบบ น้ำหนักโหลดไปที่กล้ามเนื้อคอมากขึ้นแล้วตึงตัวมากขึ้นแล้วก็เลยเจ็บมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่ทุกคนแบบไม่ค่อยได้ปรับกันก็คือ Work station นะครับ Work station ก็พวกเก้าอี้โต๊ะหรือว่าจอคอมอะครับ เช่นถ้าจอคอมแบบมันสูงไม่เพียงพอหรือว่าสูงไม่เหมาะสมกับตัวเรา มันก็อาจจะทำให้เราต้องก้มคอมากขึ้นจนปวดคอได้หรือว่าแอ่นคอมากขึ้น หรือถ้าเป็นเก้าอี้อะครับเราเก้าอี้มันเตี้ยกว่าโต๊ะเกินไปก็ทำให้เราต้องแบบยกแขนขึ้นปวดคอบ่าอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับที่ คนมักจะเจอกัน ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้แบบสังเกตก็คือแบบแสง
ใช่
ซึ่งถ้าแบบแสงมันมืดเกินไปหรือว่าหน้าจอคอมสว่างเกินไปทำให้ปวดตาได้แล้วก็ปวดร้าวไปที่ฐานกะโหลกได้เลยครับ
อืม แล้วไอการที่ไม่นั่งนานนะคะเป็นเพราะว่าเอ่อถ้าเรานั่งนานๆเลยอยู่กับที่นานๆเนาะกกล้ามเนื้อเราที่ทรงท่าให้เราตั้งตรงหัวตรงหลังตรงคอตรงอะไรแบบเนี้ยค่ะที่กล้ามเนื้อมันช่วยในการให้นั่งอ่ะมันจะทำงานเยอะขึ้นเมื่อทำงานเยอะขึ้นถ้ามองภาพไม่ออกเหมือนเราวิ่งการที่เราวิ่งแรกๆอ่ะเรามีกำลังเยอะเรากล้ามเนื้อมันยังพร้อมอยู่
อืม
พอวิ่งไปได้สักพักหนึ่งนะคะกล้ามเนื้อมันจะเริ่มล้าเราเริ่มจะวิ่งช้าลงแล้วเราก็จะหมดแรงการนั่งก็เหมือนกันถึงเราจะไม่วิ่งแต่การนั่งมันก็ยังต้องใช้กล้ามเนื้อที่เราต้องนั่งอยู่อะค่ะซึ่งหากที่หากกล้ามเนื้อมันเริ่มล้าลงนานขึ้นเนาะเหมือน เหมือนเอ่อทำงานอยู่แล้วก็นั่งเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปกล้ามเนื้อมันจะเริ่มล้าแล้วเมื่อกล้ามเนื้อมันเริ่มล้าปุ๊บเอ่อ การนั่งของเรามันก็จะเริ่มเปลี่ยนไป เช่น คอจะยื่น หลังจะค่อมลงตาม อ่า แรงโน้มถ่วง มันจะลงเรื่อยๆ
อืม
งอลงเรื่อยๆ หรือไม่บางคนก็จะไหลเรื่อยๆ นั่งเก้าอี้แบบไหลเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ดี มันจะเหมือน อะ บางคนก็คิดว่า เออ เรานั่งแบบนี้แล้ว แล้วทำไมเราถึงยังไม่ปวดล่ะ ถ้างั้นมันเป็นระเบิดเวลาค่ะ พวกนี้มันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อมันสะสมไปเรื่อยๆ แสดงว่ามันเรื้อรังแหละ พอมันเรื้อรังมันก็จะรักษายากขึ้น ซึ่งเราสามารถแบบปรับง่ายๆ ทั้งที่เรายังไม่ปวดเลย ก็คือปรับท่านั่งของเราก่อน
อืม
ใช่
แล้วเราไม่ควรนั่งต่อเนื่องนานเท่าไหร่ครับ
จริง
ก็นั่งต่อเนื่องนานก็คือสักหนึ่งชั่วโมงแล้วลุกครั้งหนึ่งก็ได้หากเรากำลัง เอ่อ ทำงานเยอะเนาะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ลุกหนึ่งครั้งลุกลุกไปเติมน้ำก็ได้ไปเข้าห้องน้ำก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่อยากลุกจริงๆอะค่ะเราแค่เปลี่ยนท่านั่งก็ได้ ใช
อืมแค่พักจากอิริยาบถเดิม
่
เช่น นั่งค้างในท่าหนึ่งนานๆพอรู้ตัวปุ๊บอาจจะแค่เปลี่ยนมาพิง
ใช
ขยั่บ ขยับตัวหรือว่าถ้าดีที่สุดเลยก็คือลุกขึ้นเดินลุกขึ้นยืน
ใช่ ใช่ไปยืด
ทริค ใช่ไปยืดก็ได้ ทริคที่ชอบให้คนไข้บ่อยๆก็คือการ
ดื่มน้ำเยอะๆใช่เป็นการเตือนของร่างกายเราเองว่าอ่ะเราต้องลุกแล้วเราคงจะไม่อั้นฉี่อยู่แล้วเนาะ
ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อที่จะลุกขึ้นไปฉี่บ่อยๆ ใช่ๆก็คือส่วนใหญ่ที่มีอาการปวดเรื้อรังนะคะต่อให้ทำทุกวิธีแต่เราไม่พักเลยนะคะนั่งหรือว่าใช้เก้าอี้ ergonomic หรือว่าปรับโต๊ะยังไงก็ตามแต่เราไม่พักนั่งต่อเนื่องยาวๆยังไงก็ไม่หาย
ใช
นะคะมานะคะมาดูเรื่องของท่าทางเวลาที่เราทำงาน
่ ใช่อันนี้คือสาเหตุที่สองที่จะทำให้ปวดตอนนั่งทำงานได้
อ่ะ ใช่ทุกคนพยายามจินตนาการตอนที่เรานั่งทำงานนั่งกันอยู่ท่าไหนบ้างพอนึกออกไหมมีท่าไหนบ้างท่าแรกที่เจอบ่อยสุดก็คือแบบนี้ยืนมีนั่งท่าไหนอีก
ขอยืนแบบนี้ขอยืน
ขอยื่นมีท่าไหนอีก
นั่งไขว่ห้าง
มีท่า นั่งไขว่ห้างนี่แหละที่เจอกันบ่อยซึ่ง
อ่า นั่งไขว่ห้าง
นั่งไขว่ห้างอะครับมันทำให้มีอาการปวดได้ทั้งก้นแล้วก็ทั้งหลังเลยเป็นหลักๆเพราะว่าการที่เรานั่งเฉยๆอะนั่งนานๆมันก็ทำให้ปวดอยู่แล้วยิ่งนั่งไขว่ห้างแล้วเอาขาพาดไปอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้
อืม อืม
โอเค
ข้างหนึ่งอะถูกยืดออกแล้วก็
พลาด พลาดโดนคนอื่นด้วยค่ะ
<laughs> แล้วก็อีกข้างหนึ่งสะโพกมันไปโดนลงน้ำหนักข้างเดียวทำให้มีอาการปวดมากขึ้น
ใช่
แล้วอย่างพอเรานั่งไขว่ห้างหลังมันจะเอนออกทำให้กล้ามเนื้อหลังอะทำงานหนักมากขึ้นในข้างหนึ่งจนมีอาการปวดหลังได้ครับ
อืม อืมมีใครนั่งท่าไหนอีกมีใครนอนทำงานไหมคะมีใคร work from home ไหม
ได้ไหมนอนคือไม่ได้นอนหลับไปเลยนะนอนทำงานนะคะ
นอนบางหลายคนชอบนอนคว่ำแล้วก็ชันคอขึ้นมาทำงานเออ
เหมือนเต่าเหมือนเต่า
ใช่ใครนั่งท่านี้อยู่บ้างพิมพ์มาได้เลย
หรือ หรือว่านั่งขัดสมาธิแล้วก็วางคอมพิวเตอร์ไว้ที่พื้นวางโน้ตบุ๊กไว้ที่พื้น
ยอมรับมาเลย
อันนี้เคยทำ
แล้วก็ก้ม
อืม
หรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช
ชีวิตจ่ริง เออ
ใช
ซึ่ง่ท่าทางพวกนี้มันก็จะส่งผลต่อสรีระของเราในระยะยาว ก็คือหลายคนสงสัยว่าทำไมตัวเองเป็นคนไหล่ห่อคอยื่น
อืม
เออ มันก็เกิดจากการสะสมจากพฤติกรรมที่เรานั่งมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
อืม
อืม
แล้วนั่งไขว่ห้างนี้นั่งไม่ได้เลยเหรอครับเห็นบางคนเขาติดนั่งไขว่ห้างแบบว่า
ติดนั่งไขว่ห้างใช่ไหม
คิดงานไม่ออกอย่างนี้
อ่า ถามว่านั่งไม่ได้เลยไหม อาจจะไม่ขนาดนั้น ถ้าเราไม่ได้นั่งท่านั้นค้างไว้นานเป็นชั่วโมงหรือว่าหลายนาที เราอาจจะนั่งแค่แป๊บๆแล้วสลับข้างเปลี่ยนไปมาได้
ใช่
แต่ว่าทางที่ดีเราก็คือควรนั่งให้ balance กันมากกว่า
นั่งโพสได้
ท่าที่เหมาะสม
นั่งโพสรูป
อืม นั่งโพสถ่ายรูปแป๊บเดียวได้ แต่ถ้านั่งทำงานไม่แนะนำนะคะ
อืม
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือนั่งคอยื่นนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อคอตรงเนี้ยที่ว่าใช้ในการเก็บคางอะครับมันอ่อนแรงลงแล้วก็พอมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
นั่งไขว่ห้างชอบมาก
พอคอยื่นกล้ามเนื้อหลังอะครับตรงหลังคอมันจะตึงตัวมากขึ้น
อืม
พอมันเกร็งอ่ะมันทำให้ปวดแล้วก็ร้าวไปที่ศีรษะได้ที่ว่าเราบอกว่าเป็นไมเกรนแล้วไม่จริงๆมันไม่ใช่ไมเกรนเป็นไมเกรนเทียมครับ
อ่า
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
อันเนี้ยเป็นอาการที่เจอกันได้บ่อยที่สุดเลย ก็คือเป็นอาการปวดฐานคอร้าวไปที่กระบอกตา ใช่ไหม หลายคนก็จะเข้าใจผิดแล้วก็กินยาไมเกรนเยอะมากค่ะ
อืม
ทีนี้กินเท่าไหร่ก็จะไม่หายสักทีเนาะ เพราะว่าเราแก้ไม่ถูกจุด เราอาจจะไม่ใช่ไมเกรน เพราะว่ามันแยกกันเลย
ใช่เราไม่ใช่ไมเกรนแต่เราปวด
ใช่ มันเป็นอาการจากที่กล้ามเนื้อเราอักเสบจากท่าทางที่เรานั่งไม่ถูกต้อง
ใช
นะคะ
่
ทีนี้ท่าที่ไม่เหมาะสมในการนั่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการนั่งไหล่ห่อคอยื่น หรือว่านั่งไขว่ห้าง นั่งตัวเอียง หรือท่าที่มันอยู่ใน position ที่เรานั่งแล้วจะต้องปวดแน่ๆให้เลี่ยง
ใช่
นะคะ เลี่ยงก่อน
ใช่
อ่ะ
แล้วนั่งไหล่ห่อคอยื่นนะคะไม่ไม่เพียงแค่แบบปวดหัวนะอาจจะมาจากอาจจะมีการปวดหรือว่าชาร้าวลงแขนได้ด้วยนะเพราะว่าการนั่งไหล่ห่ออะค่ะมันเหมือนกับว่าตรงตรงตรงไหล่ตรงเนี้ยค่ะมันจะมีเส้นประสาทเส้นเลือดเนาะที่ไหลมาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนต้นตอเหมือนสายไฟต้นตออันแรกที่มันจะมาเลี้ยงตรงปลายนิ้วมือของเราบางครั้งเราปวด เราปวดชาปลายนิ้วมือเราคิดว่าเราเป็นอะไรเกี่ยวกับเส้นประสาทหรือเปล่าเราเป็นแบบโรคทางสมองหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่อาจจะมาจากการที่เราไหล่ห่อไหล่ห่อคือแบบจะประมาณนี้
อืม อ่า อ่า หลังค่อมงุ้มไห่ล่เนาะ
ใช ไหล่ห่อเมื่อไหล่ห่อปุ๊บมันไปกดทับเส้นเลือดเส้นประสาทที่อยู่ตรงนี้ที่มันไปเลี้ยงแขนเรามันอาจจะเป็นอาการเหล่านี้ได้แค่เราแบบเอ่อคลายมันแล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อค่ะมันก็จะเอ่อบุคลิกเราก็จะกลับมาได้ด้วยเนาะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้สำคัญมากนะคะ ให้สังเกตสรีระตัวเอง สังเกตท่านั่งตัวเองเนาะ ว่านั่งถูกไหม หรือว่าคนรอบข้างก็ได้นะคะ ว่านั่งถูกต้องอยู่หรือเปล่า ก็ให้เตือนเตือนกันนิดนึงนะคะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือการปรับ Work station ก็คือการปรับโต๊ะทำงานของเรานั่นเองอ่ะก็คือไม่ว่าเราจะปรับท่าเรายังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้า Work station หรือว่าระดับพวกโต๊ะเก้าอี้ความสูงจอของเราเนี่ยมันไม่เหมาะเนาะยังไงเราท่าทางที่เราใช้เอ่อทำงานเนี่ยมันก็จะไม่ดีอยู่ดีนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรที่จะนั่งไหล่ห่อคอยื่นใช่ไหม เราก็พยายามที่จะนั่งตัวตรงขึ้น แต่ว่าถ้าระดับความสูงของโต๊ะหรือจอหรือว่าเก้าอี้เราไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะค่อยๆค่อมค่อยๆยื่นไปตามการใช้งานของเราได้เองค่ะ ทีนี้การปรับ Work station ก็เลยค่อนข้างมีความสำคัญมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าการปรับแต่ละอย่างเนี่ยทำยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือให้ทุกคนลองวางแขนไว้ที่โต๊ะก่อนนะคะอ่ะให้วางแขนไว้ที่โต๊ะแล้วดูที่มุมข้อศอกนะคะว่าข้อศอกของเราเนี่ยตั้งมุมที่เท่าไหร่ ถ้าศอกของเรานะคะวางอยู่ที่มุมน้อยกว่า เก้าสิบ องศา คือมันพับอยู่แบบนี้หมายความว่าโต๊ะเราอาจจะสูงเกินไปนะคะ ก็อันดับแรกให้ทุกคนปรับเก้าอี้ขึ้นมา ให้วางศอกวางแขนไปแล้วนะคะ ศอกของเรามีการตั้งฉากพอดี แล้วบ่าของเรารู้สึกสบายไม่ได้เกร็งนะคะ อันนี้ข้อแรกนะคะ ก็คือศอกตั้งฉาก อ่าไหนให้ดูรูปหน่อย
ครับ ถ้าใครปรับเก้าอี้ไม่ได้ก็เอาอะไรรองที่เบาะเก้าอี้ก็ได้นะครับ
นี่รูป
ใช่ ก็คือถ้าปรับเก้าอี้ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วยังสูงข้อศอกตั้งฉากไม่พอดีก็อาจจะเสริมเป็นเบาะรองนั่งขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะทำให้แขนของเราเนี่ยวางพอดีมากขึ้นไม่มีการเกร็งคอบ่านั่นเองค่ะ อันถัดมาพอเราปรับเก้าอี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ตรงเท้าของเราก็อาจจะห้อยต่องแต่งเนาะลอยไม่แนบกับพื้นบางคนที่ขาสั้นตัวเล็กใช่ไหมคะ อันดับที่สองก็ควรที่จะเสริมตัวแท่นรองเป็นกล่องหรือว่าเป็นเก้าอี้เตี้ยนะคะ เพื่อมาลองเสริมตรงเท้าไม่ให้มีการลอยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดการกดทับบริเวณข้อพับเข่าแล้วก็ตรงแรงที่จะลงมาที่ก้นได้นะคะ ต่อมาพอเราปรับสองส่วนนี้แล้วสำคัญสุดเลยก็คือระดับความสูงของจอคอมนะคะ
ตรงนี้ มาตรงนี้
ใช่ความสูงของจอคอมนะคะ ก็คือควรที่จะให้ขอบบนของจอตรงกับระดับสายตานะคะ อันนี้คือความสูงที่พอดีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ก้มมากเกินไป หรือว่าไม่แหงนคอมากเกินไป จนทำให้มีอาการปวดคอนะคะ
ระดับสายตานะคะ
อ่า ระดับสายตานะ ตั้งใจฟังนะคะ ระดับสายตานะ
ระดับสายตา
โอเค ยังอยู่กันไหม
โอเค
โอเค ทีนี้ถัดมาความห่างนะคะ เราจะควรที่จะนั่งห่างจากจอมากแค่ไหน ก็คือทิศก็คือให้ยื่นแขนจนปลายนิ้วของเรานะคะ แตะที่จอพอดี อันนี้คือความห่างที่เหมาะสม แต่เราต้องนั่งพิงเบาะด้วยนะคะ ห่างประมาณนี้ก็คือจะไม่ไกลเกินแล้วก็ใกล้เกินจนทำให้คอเรายื่นไปข้างหน้า
ได้ ใช่ค่ะ
โอเค สุดท้ายนะคะก็คือใครที่มีอาการปวดหลังปวดก้นก็อาจจะต้องเสริมเป็นแบบหมอนรองหลังล่างไว้นะคะ เพื่อลดการทำงานของหลังส่วนล่าง
ใช่
นะคะ ประมาณนี้
แต่ถ้าใครมีเก้าอี้อยู่แล้ว
อืม
เก้าอี้พวก ergonomic อะค่ะ ก็สามารถไม่ไม่ต้องลองแล้วไอ้ที่มันมีเว้าๆอะค่ะ ก็ไม่ต้องลองแหละ แต่ถ้าใครที่เก้าอี้ตรงอะไรแบบนี้ค่ะ หาหมอนเล็กๆมาลองได้นะคะ
อ่า ประมาณนี้ แต่สรุปง่ายๆก่อนนะคะ
ครับสรุปก็คือปรับความสูงของเก้าอี้ก็คือให้จนศอกงอนะครับเก้าสิบองศาแล้วก็พอปรับความสูงเก้าอี้แล้วขามันจะชอบห้อยต่องแต่งแบบเก้าอี้สูงไปก็หาอะไรมาลองเท้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความสูงของระดับสายตานะครับขอบจอตรงกับระดับสายตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือหาอะไรมาลองที่หลังได้ถ้าไม่ใช่เป็นเก้าอี้
ยังไงบ้าง
ergonomic นะครับ
โอเค
โอเค
ประมาณนี้ ต่อต่อ
ต่อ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 
เรามีเรื่องของการพักเยอะๆไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ระวังเรื่องท่าทางการนั่ง ต่อมาก็คือการปรับโต๊ะทำงานให้มันเหมาะ
ใช่
ทีนี้เรามาดูปัจจัยอื่น
ใช่
อ่ะ
ปัจจัยอื่นๆที่บางคนปรับหมดแล้วที่เราพูดไปปรับหมดแล้ว แต่ทำไมยังรู้สึกปวด
อืม
ได้นะ ก็อาจจะเป็นเพราะแสงที่จ้าเกินไปบนหน้าจอของเราก็ได้นะคะ แสงที่จ้าเกินไปมันจะทำให้ยิ่งมองนานๆมันยิ่งตาล้า ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่า กล้ามเนื้อตาค่ะมันสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อฐานกะโหลก ซึ่งอันนี้เราทำคลิปไปแล้วถ้าละเอียด แต่เอาง่ายๆคือถ้าเราใช้สายตาเยอะๆ เพ่งมองอะไรนานๆ หรือว่าเพ่งมองอะไรที่สว่างสว่างอะค่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อฐานกะโหลกอะมันทำงานเยอะขึ้น ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆไมเกรนเลย เพราะกล้ามเนื้อฐานกะโหลกมันอักเสบเนาะ มันอาจจะมีอาการเหมือนปวดกระบอกตา ปวดที่กกหูแล้วขึ้นมาตรงนี้ อาจจะคล้ายไมเกรนได้ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเราควรปรับ เช่นพักสายตา เช่นการลุกไปไหนก็ได้เหมือนที่เราเคยบอกไป หรือว่าการหลับตาสักนิดนักสักหน่อยอะไรอะไรแบบนี้ หรือว่าปรับหน้าจอแสงลงนิดนึง แต่ไม่เอาทึบจนเกินไป แล้วก็สองก็คือเราจะไม่ให้หน้าจอเราอะค่ะสะท้อนกับแสงที่ส่องลงมา เช่นแสงอาทิตย์ หรือว่าแสงไฟในห้องเนาะ เพราะว่าการที่สะท้อนปุ๊บ มันจะทำให้หน้าจอมันอะค่ะมองไม่ค่อยเห็น เมื่อมองไม่ค่อยเห็นตาเราก็จะต้องเพ่งนานๆ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อฐานกะโหลกอะมันทำงานเยอะขึ้น ซึ่งแล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเราพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ต้องทำงานนานๆบนหน้าจอคอมหรือว่าบนโต๊ะทำงานนะคะ เราควรจะมี ดอกต้นไม้เนาะต้นไม้สีเขียวๆที่มันดูแลง่ายนิดนึงต้นเล็กๆตั้งเอาไว้ที่
อืม
station ที่เราทำงานเพราะว่าการที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะเมื่อเรามองไปนานๆปุ๊บแล้วมันรู้สึกตาล้าเราพักมาดูสีเขียวๆมันจะทำให้การปรับสายตาเราดีขึ้นอันนี้คือมีผลการวิจัยมาเนาะ
อืม ใช
ลอ่งเอาปรับไปใช้กันดู
ได้
เช็คง่ายๆ
อันนี้ที่ผ่านมาที่เราพูดกันเป็นการป้องกันอาการปวดเนาะ เราจะนั่งทำงานยังไงเพื่อเป็นการแบบป้องกันไม่ให้เรามีอาการปวดใช่ไหมคะ ถ้าเราเป็นมนุษย์ออฟฟิศหรือว่าเราเป็นมนุษย์ TikToker ที่เป็นมนุษย์ไถ
ค่ะ
อยู่ใช่ไหมคะ เราก็รู้วิธีป้องกันไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าใครมีอาการปวดอยู่นะคะ เราจะแก้ยังไง อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีแก้เอ่อ posture หรือว่าสรีระที่ไหล่ห่อคอยื่นนั่นเองค่ะ อ่า ทริคอันแรกเราจะบริหารกล้ามเนื้อเพื่อแก้คอยื่นนะคะ
ยังไงคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้
เดี๋ยวไตรจะทำให้ดูนะคะ
ครับก็ท่าที่ง่ายที่สุดนะครับ
ใจทำให้ดูเลย
ตอนเริ่มแรกเราควรจะนอนหงายบนเตียงก่อนนะครับ แล้วก็
นอนหงายนะ
เก็บคางไปด้านหลัง
อืม
เหมือนเคลื่อนไปทั้งหัวไม่ก้มคางนะครับ หรือว่าไม่
เหมือนโชโชเหนียงเหมือนโชเหนียง
ใช่เหมือนเก็บศีรษะไปด้านหลัง
โชเนียอ่า โอเค
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าทำแล้วมันง่ายแล้ว เราก็เปลี่ยนนะครับเป็นท่านั่งแทน
อืม
ท่านั่งก็นั่งเก็บคางเหมือนเดิมเลย
นั่งแล้วก็เก็บขา
แล้วทีนี้ เอามือไปด้านหลังด้วยเพื่อเป็นการยืดอกนะครับ ไม่ให้ไหล่ห่อ แล้วก็บีบสะบักด้านหลัง
อืม เราต้องหมุนมาฝั่งนี้ เออ
บีบสะบักด้านหลังนะครับ ทำให้ไหล่มันเปิดออก เราจะได้ไม่ไหล่งุ้มนะครับ
ใช
มีทั้งเก็บ่คาง
อืม
บีบสะบัก เปิดอกนะครับ
อ่า
มันจะได้สามส่วนเลย
ใช่ใช่ท่านี้เป็นท่าที่
ใช่
เอ่อ ดีที่สุดในการแก้ไหล่ห่อคอยื่นได้แบบง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่
นะคะ โอเค ต่อมาอาจจะบริหารสายตาเล็กๆน้อยๆอ่า
อืม การบริหารสายตาใช่ไหมคะที่เราพูดไปก็คือถ้าตามันลายเยอะๆเราอาจจะปวดคล้ายๆไมเกรนได้ซึ่งบางคนเขาไม่รู้เลยเขาคิดว่าไมเกรนอะค่ะซึ่งเราลองบริหารแบบนี้ดูแล้วถ้ามันดีขึ้นแสดงว่ามันมาจากที่ฐานฐานกะโหลกไม่ใช่ไมเกรนก็ได้เนาะเช่นซึ่งการบริหารของเราก็คือง่ายมากทำที่ไหนก็ได้นั่งรถแต่ขับรถไม่ได้นะคะนั่งรถหรือว่านั่งทำงานเนาะก็คือการที่เราหลับตาปีหลับตาปีปุ๊บเอามือสองข้างมาเปิดออกพยายามต้านกัน
อืม อืม
สักสิบวินาทีแล้วก็ปล่อยแล้วก็ทำใหม่ซ้ำอีกสักสามถึงหกรอบ
อ่า
แบบนี้ง่ายๆ
อันนี้ง่ายสุดในการบริหารสายตาใครที่รู้สึกว่าตาล้าทำงานมาทั้งวันเนาะเกินหกชั่วโมงอะไรเงี้ยตาต้องล้าอยู่แล้วเนาะก็พยายามมาบริหารสายตาเพื่อลด
ใช่ ได้ ได้ ใช่
ภาวะตาล้ากัน
หรือว่าอาจจะเริ่มแบบเริ่มปวดหัวหรือว่าแบบเริ่มปวดศีรษะปวดฐานคอค่ะลองบริหารพวกนี้ดูนะคะ
อืม ติดตามคอนเทนต์ดีๆของทางช่องเราต่อไปนะคะ เราจะทำความรู้ เออ เราจะทำคลิปดีๆนะคะ มาฝากทุกคนเรื่อยๆนะคะ เจอกันในไลฟ์ครั้งหน้าค่ะ ถ้ามีโอกาส
ใช่ถ้ามีไลฟ์เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปบอกเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ว่าอาจจะมีไลฟ์อะไรอย่างนี้แต่ น่าจะเป็นเทศกาลไปนะคะ
โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน เก่งมาก ขอบคุณนะคะ
สวัสดี